สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูบุษราอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนคำสระเออที่มีตัวสะกดนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เรามาทบทวนรูปร่างหน้าตาของสระเออกันก่อนนะคะ สระเออจะมีสระเออยู่ข้างหน้า ออ่างอยู่ข้างหลังนะคะ เวลาเขียน มีพยัญชนะต้นอยู่ตรงกลางนะคะ คำที่ประสมสระเออนะคะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ ทุกมาตรายกเว้นยอยักษ์นะคะ ออ่างในสระเออนะคะ จะเปลี่ยนรูปเป็นสระอินะคะ เด็กๆ มีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะคะ สระเออยู่ข้างหน้าและสระอิอยู่ข้างบน อันนี้เป็นรูปของสระเออ ในคำที่มีตัวสะกดนะคะ แต่ไม่รวมถึงยอยักษ์นะคะ เด็กๆ มาดูตัวอย่างกันนะคะ งอเออเงอคำว่าเงอคำนี้ยังไม่มีตัวสะกดนะคะออ่างยังเหมือนเดิมสระเออยังเหมือนเดิมนะคะ คุณครูเพิ่มตัวสะกดนอหนูเข้าไปนะคะ เป็นคำว่างอเออนอเงิน เราจะเขียนคำว่าเงินนะคะ ต้อง เปลี่ยนรูปออ่างเป็นสระอิก่อนนะคะ คำนี้อ่านว่าเงิน สะกดว่างอเออนอเงิน ตัวอย่างต่อไปนะคะ ปอเออเปอ คุณครูใส่ตัวสะกดดอเด็กเข้าไปนะคะ ปอเออดอเปิด เราจะเขียนคำว่าเปิดนะคะ ออ่างจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอินะคะ คำนี้อ่านว่าเปิด สะกดว่าปอเออดอเปิดนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ตอเออเตอ ตอเออเตอยังไม่มีตัวสะกดนะคะสระเออยังเหมือนเดิม คุณครู เพิ่มตัวสะกดมอม้าเข้าไปนะคะ เป็นคำว่าตอเออมอเติม ออ่างเปลี่ยนรูปเป็นสระอินะคะ คำนี้อ่านว่าเติม สะกดว่าตอเออมอเติม เด็กๆคะทีนี้มันมี คำที่ผสมสระเออและมีตัวสะกดบางคำนะคะ ที่ออ่างไม่เปลี่ยนรูปนะคะ ก็คือยังคงรูปสระเออเหมือนเดิมนะคะ เช่นคำว่าทอเออมอเทิม ทอเออยอเทินและกอเออวอเกิลนะคะ ทีนี้มันมีคำที่ผสมสระเออ และมีตัวสะกดเป็นยอยักษ์นะคะ เด็กๆเด็กๆจะต้อง จำอีกข้อหนึ่งนะคะ คือคำที่ ผสมสระเออและมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะออ่างของสระเออจะไม่เปลี่ยนรูปเป็นสระอินะคะ มันจะลดรูปหายไปเลยนะคะ เหลือแต่สระเอ ทิ้งไว้นะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตอเออเตอ คุณครู ใส่ตัวสะกดยอยักษ์เข้าไปนะคะ เป็นคำว่าตอเอยอเตย เวลาเขียนคำว่าเตยนะคะ ออ่างนะคะของสระเออ หายไปนะคะ คำนี้อ่านว่าเตย สะกดว่าตอเอยอเตย นะคะ อันนี้คือใบเตยนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ รอเออเลอ สระเออยังเหมือนเดิมนะคะ คุณครูใส่ตัวสะกดยอยักษ์เข้าไป เป็นคำว่ารอเอยอเลยออ่างนะคะ จะ หายไปนะคะ คำนี้อ่านว่าเลย สะกดว่ารอเอยอเลย ตัวอย่างต่อมานะคะชอเออเฉอสระเออยังเหมือนเดิมนะคะ ใส่ตัวสะกดยอยักษ์เข้าไปออ่างหายไปนะคะ เป็นคำว่าเฉย สะกดว่าชอเออยอเฉยนะคะ เราสามารถสรุปได้ว่าสระเออนะคะ จะมีอยู่3รูปแบบนะคะ ก็คือรูปแบบที่1ไม่มีตัวสะกด สระเออยังคงเดิมนะคะ คือสระเออยู่หน้าออ่างอยู่ข้างหลัง อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะรอเออเลอ ถ้ามีตัวสะกด มาตราต่างๆนะคะ ยกเว้นยอยักษ์นะคะสระเออออ่างจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอินะคะ เช่นคำว่ารอเออกอเลอ ถ้าเป็นตัวสะกดที่มียอยักษ์นะคะสระเออออ่างของสระเออจะหายไปนะคะ อย่างเช่นรอเอยอเลยนะคะ เด็กๆต้องจำรูปแบบให้ดีนะคะ ทีนี้เรามาฝึกสะกดคำสระเออกันนะคะ เชิง ชอ เออ งอ เชิง เพิง พอ เออ งอ เพิง เบิก บอ เออ กอ เบิก เกิน กอเออ นอ เกิน เนิน นอเออ นอ เนิน เชิด ชอเออ ดอ เชิด เจิม จอเออ มอ เจิม เดิม ดอเออ มอ เดิม เอิบ อเออ บอ เอิบ เลย ลอเออยอ เลย เคย คอเออยอ เคย เฉย ฉอเอยอ เฉย รออะระบอเออดอเบิด ระเบิด ตอเออบอเติบ ตอโอโต เติบโต ระเบิด เติบโต รออาราไม้เอกร่า รอเอองอเริง ร่าเริง วออะนอวัน กอเออดอเกิด วันเกิด ร่าเริง วันเกิด ปอเออดอเปิด ขออัวดอขวด เปิดขวด ยออะบอยับ ยอเออนอเยิน ยับเยิน เปิดขวด ยับเยิน ขอเออนอเขิน ออายออาย เขินอาย งอเออนอเงิน ทอองอทอง เงินทอง เขินอาย เงินทอง ดอเออนอเดิน ทออางอทาง เดินทาง ลอเออกอเลิก รอเอียนอเรียน เลิกเรียน เดินทาง เลิกเรียน รอเออมอเริมไม้เอกเริ่ม ตอโอนอตนไม้โทต้น เริ่มต้น พอเออมอเพิ่มไม้เอกเพิ่ม ตอเออมอเติม เพิ่มเติม เริ่มต้น เพิ่มเติม บอไอใบ ตอเอยอเตย ใบเตย คอเอยอเคย มออามา เคยมา ใบเตย เคยมา เด็กๆ คะ เรามาทบทวนความรู้กันนะคะ คำใดนะคะ เขียนได้ถูกต้องนะคะ อันนี้รูปเงินนะคะ ข้อไหนเขียนคำว่าเงินได้ถูกต้องคะเด็กๆ เด็กๆลองตอบดูนะคะ คำตอบคือ งองูคอควายนะคะ เด็กๆคำว่าเงินสระเออมีตัวสะกดออ่างเปลี่ยนรูปเป็นสระอีนะคะ ข้อต่อมา คำนี้นะคะ ก็คือคำว่าเขินนะคะ เด็กคนนี้เขาเขินนะคะคำว่าเขินคำไหนเขียนถูกคะเด็กๆคำตอบคือ ขอไข่นะคะสระเออเป็นรูปเป็นสระอีนะคะ ตัวสะกดเป็นนอหนูนะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อนี้คำว่าระเบิดค่ะระเบิด ข้อไหนเขียนถูกคะ คำตอบคือกอไก่นะคะระเบิด ข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้คำว่าใบเตยค่ะใบเตยเด็กๆยังจำได้ไหม เตยตอเอยอเตยยอยักษ์เป็นตัวสะกดสระเออ เปลี่ยนรูปยังไงคะ คำตอบคือ ขอไข่นะคะ สระเออออ่างไม่ต้องเปลี่ยนรูปเป็นสระอีนะคะหายไปเลยนะคะ เหลือแต่สระเอนะคะ ใบเตย วันนี้คุณครูก็มีให้เด็กทำงานเหมือนเดิมนะคะเด็กๆเด็กๆคัดคำเหล่านี้นะคะลงในสมุดนะคะเสร็จแล้วก็ฝึกอ่าน นะคะเมื่ออ่านคล่องแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปนะคะวิดีโอมาให้คุณครูดูนะคะคุณครูจะรอชมนะคะ วันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ